ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะหมาจะกัด คุณเป็นใครมาแตะต้องตัวฉันทำไมจะมาลวนลามฉันเหรอปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ โอ๊ย เฮ้ย หมา นั่นหมานายเหรอ
ใช่ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกัดทำไมเนี่ยคุณ
หน่อยอย่าให้ฉันเจอหน้าอีกนะฉันจะกัดให้คอทะลุเลย ไอ้โรคจิตตามมาแต้อ่างฉันถึงที่นี่เลยเหรอ
เปล่านะคุณ
ฉันไม่เชื่อนายหรอกไอ้โรคจิตไอ้บ้ากาม
คุณ ฟังผมก่อน บ้านผมอยู่ตรงนู้น คุณนั่นแหละ อย่าตามมากระโดดกอดผมอีกล่ะ
ฝากไปก่อนเถอะไอ้โรคจิต
กลับมาสักทีนะ ไปนานขนาดเนี้ย มัวแต่ไปอ่อยผู้ชายอยู่สิท่า นี่ถ้าเกิดว่าพ่อแกรู้เนี่ย คงดีใจน่าดูเนอะที่ลูกสาวเป็นแบบเนี้ย
แหมคุณน้าหนูไม่ทำแบบที่คุณน้าพูดหรอกค่ะ
เดี๋ยว จะไปไหน เปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยสิ
เฮ้ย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 มันจะตกคุณทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันจะทำให้แกตกยังไงล่ะ โอ๊ย
ถ้าพ่อฉันไม่ร้องขอก่อนตายคุณนาก็คงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้หรอกค่ะ
นางตัวดี แกจะมีชีวิตได้อีกนานแค่ไหนกัน ขนาดพ่อแกเนี่ยยังไม่รอดจากน้ำมือของฉันเลย คอยดูนะฉันจะเอาประกันของแกให้ได้ อิงฟ้าจะไปออกกำลังกายเหรอจ๊ะ น้าเอาอาหารเสริมมาให้อ่ะ อิงฟ้าเนี่ยจะได้ร่างกายแข็งแรงอยู่กับน้าเป็นนานๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยระวัง เจ็บตรงไหนไหมคุณ
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คุณไอ้คุณ คุณ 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 เฮ้ยคุณ
ในที่สุดเนี่ย ก็ถึงจุดจบของแกสักทีนะนางอิงฟ้า แต่ว่าฉันเนี่ยต้องขอบคุณแกไว้ล่วงหน้านะสำหรับเงินประกันเนี่ยฉันสัญญานะว่าฉันเนี่ยจะเสวยสุขบนกองเงินกองทองของแกอย่างเต็มที่ <laughs> ได้ อยากหนังเหนียวนักใช่ไหม เดี๋ยวฉันนี่แหละ จะเป็นคนจัดการแกเอง แกจะได้ตามไปอยู่กับพ่อแกไวๆไง นางอิงฟ้า
แกคิดเหรอว่าฉันจะยอมให้แกทำร้ายฉันได้ง่ายๆ ไม่มีทาง ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน้าวางแผนจะทำร้ายฉัน เถียงกับยายนะจนลืมของเลยอะ
นางตัวดี แกจะมีชีวิตได้อีกนานแค่ไหนกัน ขนาดพ่อแกเนี่ยยังไม่รอดจากน้ำมือของฉันเลย คอยดูนะ ฉันจะเอาประกันของแกให้ได้
คุณน้าไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอก
แกต้องตายด้วยน้ำมือของฉันเท่านั้น ตายนะ โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยนะเว้ยฉันเจ็บไป โอ๊ย แก เฮ้ย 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 ปล่อยนะเว้ย ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยดิวะ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่นิ่งๆ
โอ๊ย
จับได้สักทีนะครับคุณแอน ผู้ต้องหาคดีสีเทา
นี่อย่าบอกนะคะว่าคุณเป็น
ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจครับ
เราที่คุณบอกจะช่วยฉันจากยายน้ำเมื่อกี้ก็
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ฉันคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เป็นฝีมือแม่เลี้ยงของฉันแน่ๆ
คุณแอนใช่ไหม
คุณรู้จักแม่เลี้ยงของฉันด้วยเหรอ
คือ ผมว่ามันต้องกลับมาอีกแน่ เอาเป็นว่าคุณแกล้งสลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
อืม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คุณนี่นะเป็นตำรวจ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ผมตามเก็บหลักฐานคุณน้าคุณมาตั้งนานแล้วนะครับ ในที่สุดก็จับได้สักที เดี๋ยวรบกวนคุณไปให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ปล่อยนะเว้ย <laughs> แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ตำรวจอย่างพวกแกเนี่ย ฉันไม่กลัวหรอกเว้ย ไป
จ่าชาวี มาเอาตัวไปได้ละ
ปล่อยดิวะ ปล่อย ปล่อยไง โอ๊ย ปล่อย โอ๊ย โอ๊ย
คุณตำรวจไอ้นั่นเอง ฉันคิดว่าใครซะอีก มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับคดีของคุณนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ว่าใครจะมาทำร้ายคุณอีก
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ถึงจะมีคนไม่หวังดีกับฉัน ฉันก็จะจัดการให้มันหน้าหงายได้หมดแหละ
จริงเหรอครับ
นายนั่นแหละที่จะหน้าหงายคนแรก
รู้ครับว่าเก่ง แต่ขอให้ผมได้ดูแลมือน้อยๆนี่เถอะนะครับ
นายบ้า งั้นก็ตามมาให้ทันละกัน
ต่อไปนี้ ผมจะดูแลคุณเอง